วันนี้เพิ่งรับโทรศัพท์เมื่อกี้เลยปสามออกแล้วอ่างงปสามปสี่ปห้าปหกคืออะไร เดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้ว่าปสามคืออะไร รอมาเดือนหนึ่งไปไปกัน นี่เรามาถึงแล้ววังบูรพา มีแต่ปืนร้านปืนทั้งนั้นลองดูรอบๆร้านปืนทั้งนั้นแต่ร้านเขาจะไม่ขออนุญาตถ่าย ต้องขออนุญาตก่อน นะเราถ่ายแค่บรรยากาศรอบๆก่อนยกเว้นร้านที่เราไปรับปืนที่เราขออนุญาตไว้แล้ว นะครับ ไปเดินตามกันมา นี่เรามาถึงแล้ว อ่ะ โหดจังบูรพา เราอยู่หน้าร้านนี้นะครับร้านปืนเทเวศร้านปืนเทเวศพี่ดาม เดี๋ยวสักครู่เจอกันไป ถึงแล้ว ร้านเทเวศที่เราพากันมาวันนี้นะที่เราบอกว่าปสามปห้าปหกคือปอะไรที่เขาโทรมาบอกนะครับ นี่อันนี้ขอแนะนำขออนุญาตคือพี่ดาม นะครับประจำร้านเทเวศน่ารักมากผมบอกเลยก็เพิ่งเจอพี่ครั้งแรกครับ โห สบายใจซื้อปืนที่นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าปสามที่เขาโทรบอกได้แล้วคืออะไรนี่พี่ดามครับคืออะไรครับพี่
ปสามก็คือใบซื้ออาวุธปืนตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้เราทำได้ นี่ทำเป็นสำเนาให้ละเรียบร้อยละ
อ่า
นี่ปสาม นี่ครับปสามนี่ เห็นไหมหัวปสามชื่อเราเรียบร้อย อ่า
เขาเรียกเรียกง่ายๆคือใบขออนุญาต
ขอซื้อ
ในการขอซื้อ
ใช่ครับ
พอขอซื้อเสร็จ สักพัก
ก็จะได้ใบปสี่
ก็จะเป็นใบ ใบปสี่ปสี่คือเขาเรียกว่าใบ
ครอบครองละ
ครอบครองเอาไว้ให้ครอบครอง
ใช่
อ่าอันนี้เคลียร์กันแล้วนะว่าปสามถึงปหกคือปอะไร ทีนี้เรามาดูวันนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว
ลูกรัก
นี่ ขออนุญาตนะครับพี่ อ่ามีนี่อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรปลอดภัยแน่นอนถ้ามีนี่อยู่ อ่าเราเอาเราแม็กออก
เอาแมกกาซีนออก
อ่า นะครับ ปลอดภัยแน่นอน ถ้ามีสัญลักษณ์นี้อยู่ แม็กไม่มี Staccato นี่ไง ซี ทู นะครับ เป็นลูก เก้ามิลลิเมตร เอ่อ ความจุลูก
สิบหกนัด
สิบหก นัด นะ ความยาวเรากล้องก็ประมาณ สามจุดเก้า นี่ไง ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ
ไง ไง พอได้ไหมครับ อ่า ทีนี้ตัวปืนวันนี้มารับเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าแบบ เหมือนซื้อปืนครั้งแรกเนี่ย มันยากไหม แล้วขั้นตอนต้องยังไง ผมจะซื้อได้ไหมพี่ มันต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้าง วันนี้เราเจอผู้เชี่ยวชาญแล้ว เรามาถามกันดีกว่าว่าแบบขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ พี่ดามขอถามหน่อย คือถ้าคนทั่วไปเลยประชาชนอยากซื้อปืนครับพี่ สักกระบอกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ติดบ้านคู่ไว้ ต้องยังไงบ้างพี่ ยากไหม ต้องใช้เอกสารอะไรยังไง
คร่าวๆก็ประมาณมีบัตรประชาชน
อ่า
มีทะเบียนบ้าน
ครับ
เอกสารรับรองการงานอาชีพคือมีอาชีพนั่นแหละ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็เอกสารรับรองพวกการเงินแหล่งที่มาของรายได้มาจากไหนเงินมาจากไหน
อ่าฮะ ครับผม
ประมาณนี้ครับ
เห็นไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย เอาง่ายๆนะ ผมจะสรุปนะ พอมีที่มาที่ไปอ่ะ มี statement มีบัตรประชาชน มีทะเบียนบ้าน แล้วก็คุณต้องไม่มีคดีความ
ใช่ครับ
อ่า คือไม่มีคดีความร้ายแรงอ่ะ แล้วพูดตรงนะ กำมาอย่าง เอาเงี้ย กำมาดีกว่า กำมา แล้วผมจะบอกให้ที่นี่ เปิดร้านปืนเทเวศ เขาจัดการให้แบบเรียบเสร็จเรียบร้อยอ่ะ คุณกำมาอย่างเดียว ที่เหลือคุณมารับลูกรักไปนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวขอรับปืนก่อนนิดนึง เดี๋ยวจะโชว์ว่าเทเวศเนี่ยของเด็ดเขาเยอะ เดี๋ยวจะมาโชว์ว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ดามขอเอามาโชว์ดูหน่อย โอเคก็เดี๋ยวพี่ดามเอาตัวอย่างเด็ดๆทั้งนั้นมาให้ชม กระบอกไหนถูกใจยังไงมานะครับ ที่นี่เขาเรียกร้านเทเวศ ติดต่อพี่ดาม หรือเซียนนะ อยากดูไว้ก่อนนะ ไป Facebook เลยเหมือนผมเลย ก่อนมานะ ก็นั่งดู Facebook ปืนเทเวศ ของดีทั้งนั้นร้านนี้ ผมรับประกันเลย โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อน ก็เคลียร์ทุกคนแล้ว เรื่องปสามปหก ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ